สวัสดีครับเพื่อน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 ๆดรแต๋วก็วันนี้เป็นวันเสาร์ที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะดรแต๋วก็จะเล่า จะจะเล่าความฝันของช่างเอกให้ฟังนะช่างเอกเคยเล่าไว้แล้วแล้วทีนี้ดรแต๋วอะ ไม่ได้นำมาลงคลิปเพราะว่าไม่ว่างแล้วก็รู้ว่าแบบเดี๋ยวดราม่าน่ารำคาญก็เลย <laughs> ดราม่าน่ารำคาญก็เลยไม่ไม่ไม่เล่าให้ฟังเก็บไว้ซะดีกว่าอ่าเดี๋ยวจะเล่าความฝันของช่างเอกให้ฟังตอนงวดที่แล้วนะ นี่ อันนี้ช่างเอกช่างเอกบอกไว้ตอนนั้นนะคะว่าให้ไปซื้อหวยเลขสิบแปดแล้วก็สองแปดนะ นี่ช่างเอกพูดไว้ในโทรศัพท์นะคะบอกกับน้องเพชรไว้นะบอกกับน้องเพชรไว้อันนี้โอ้โห น้องเพชรส่งรูปความสวยความงามความหล่อมาให้ดูนะคะสมัยช่างตอนที่วันที่ยี่สิบหกดรแต๋วก็จะไป บอกกับน้องเพชรว่าจะไปอาบศาลพระนเรศวรวันที่ยี่สิบเจ็ดนะเป็นวันเสาร์อืมวันอาทิตย์ที่เนาะเออเนี่ยช่างเอกบอก บอกไว้ว่าเมื่อวันที่ยี่สิบหกแล้วดรแต๋วก็จะไปวัน วันที่ยี่สิบ วันอาทิตย์อะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดเนาะอ่าก็คือบอกไว้ว่าเออเนี่ยเนี่ยมีแปดนะแล้วก็ฟันสิบแปดหรือไม่ก็ยี่สิบแปดนะให้อันนี้บอกกันไว้นะแต่ดรแต๋วอะไม่ได้ทำคลิปแล้วเพราะว่าแต่ละคนดราม่า ก็จะหาว่าอุ้ยทำไมไม่ให้ช่างเอกพูดเองทำไมต้องอาศัยแสงช่างเอกเป็น ดังอะไรประมาณดรแต๋วรำคาญก็เลยไม่ทำอะรู้เองจะดีกว่าเนาะ ตอนที่ดรแต๋วฝันเห็น เรื่องเกี่ยวกับช่างเอกอะที่เคยเล่าให้ฟังเมื่อตอน อี พี หนึ่งร้อยสามสิบสองถึงหนึ่งร้อยสามสิบสี่เล่าไปแล้วก็ไอ้ที่ฝันก็คือเห็นคนกินอาหารกันนะไปมีกินกันบนโต๊ะอาหารเนี่ยนั่งเรียงๆกันกินอาหารนะแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขาผอมๆเนี่ยเขาก็เดินมานะเขาก็มาพูดกับดรแต๋วว่าผมอะเป็นแฟนของคนมีฝันดรแต๋วก็แบบตกใจฮะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าเออหนูเพิ่งจะให้เงิน ผ่านน้องเพชรไป หนึ่งพัน บาทเพราะว่าหนูจะไหว้ครูเพราะว่าช่างเอกเป็นครูคนแรกของหนูเลยนะเป็นครูคนแรกของหนูเลยหนูก็บูชาครูนะหนูฝากเงินกับ อ่าน้องเพชรไปอ่ะ หนึ่งพัน บาทเพื่อไปให้ช่างเอกเพราะว่าช่างเอกเป็นครูของหนูอ่าความฝันก็มีก็มีแค่นั้นนะคะความฝันของดรแต๋วมีแค่นั้นก็เลยมาแปลความฝัน หวยก็ออกหนึ่งแปดนะคะหวยออกหนึ่งแปดเพราะว่าหนึ่งแปดเนี่ยก็เป็นวันยุทธหัตถีที่เป็นอ่าสมเด็จพระนเรศวรนะคะเราก็แล้วหวยออมหวยงวดนี้แปลกมากเลยนะคะหวยออกออมสินก็คือแปดหนึ่งหก รัฐบาลไทยก็คือออกแปดหนึ่งหกแล้วก็ออมสินก็จะออกข้างล่างสามห้าตรงนี้ด้วยนะคะสามห้านะคะแล้วทีนี้ของไทยก็เหมือนกันเลยนะคะก็เลยบอกว่าเฮ้ยแปลกมากเลยนะคะสำหรับ สำหรับหวยงวดนี้นะคะก็คือดรในฝันเนี่ยดรแต๋วบอกว่าบูชาครู หนึ่งพัน บาทนะคะเพราะว่าคุณช่างเอกเนี่ยเป็นครูของดรแต๋วคำว่าครูก็คือวันครูนะคะคือหวยออกหนึ่งหกก็คือวันครูนะคะแล้วทีนี้ช่างเอกเนี่ยบอกว่าสิบแปดกับยี่สิบแปดนะคะบอกมานะคะอ่าบอกบอกเพชรไว้เมื่อประมาณวันที่ยี่สิบหกดูจากโฉนดแล้วนะคะแล้วดรแต๋วก็จะไป ไหว้สมเด็จพระนเรศวรที่สุพรรณบุรีกับดรกันภัยก็ไปเรียบร้อยนะคะก็ตอนแรกว่าจะทำคลิป ว่าจะทำคลิปที่อ่าอะไรอะสมเด็จพระนเรศวรแต่ปรากฏว่าร้อนมากก็เลยไม่ได้ทำนะคะแล้วทีนี้ เราก็ดูจากการที่ในฝันเนี่ยมีการกินอาหารนะคะดรแต๋วก็รู้แล้วนะว่าวันที่ห้าเมษายนสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองเนี่ยเป็นวันสถาปนา สำนักงานสลากกินแบ่งนะคะครบรอบแปดสิบสามปีก็คือถ้ามีการกินอาหารเนี่ยดรแต๋วจะมองไปเรื่องของสำนักงานสลากกินแบ่งเลยนะคะแล้วทีนี้พอหวยออกโอ้โหออกจริงๆด้วยก็คือว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยจะมีการออกหวยออกรางวัลเนี่ยทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของเดือนหวยก็จะออกดูสิมันเห็นไหมจะมีเลขหกสิบเอ็ด คือแบบมันจะต้องเป็นแบบนี้นะคะมันก็คือหวยจะต้องออกทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของเดือนนะคะเราก็เลยอืมไอ้ที่เราคิดคิดไว้อะใช่แล้วแหละเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าบางทีเราอาจจะมองเราอาจจะวางเลขไม่ถูกตอนแรกนะคะแต่พอหวยออกปุ๊บอ๋อเราก็อธิบายได้เลยว่าอ๋อ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะจะมีหน้าที่นะออกรางวัลนะคะทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของเดือนนะคะอ่าแล้วคนที่ มันมีฝันอื่นก็คือท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะคะเป็นผู้นำรัฐบาลท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะคะเป็นผู้นำรัฐบาลนะคะแล้วก็ท่านอายุ ท่านอายุหกสิบแปดนะคะเห็นไหมหกอ่านว่าหกแล้วก็สิบแปดอ่าเขาจะแยกออกจากกันเพราะว่าเป็นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่เองโถไอ้ที่เราเคยบอกว่าสำนักงานสลากกินแบ่งเนี่ยเขาจะแบ่งเลข <laughs> แล้วก็ใช่ซะจริงๆด้วยแบ่งเลขอ่าแล้วทีนี้ในวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยก็ยังเป็นวันสถาปนา สำสถาปนาธนาคารออมสินอ่าธนาคารออมสินก็เลยไปออกหวยหกหนึ่งแปดเหมือนกันนะคะแล้วทีนี้อะไรอะออกสามห้าเดี๋ยวออกสามห้าก็คือตรงนี้นะคะข้างล่างสามห้าสำนักงาน อ่าออมสินนะก็ออกเหมือนกันเลยนะแปลกมากเลยเนาะแล้วทีนี้อ่าอะไรอะมาตรง อ๋อมีวันข้าราชการพลเรือนด้วยวันที่หนึ่งเมษายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยวัน วันข้าราชการพลเรือนด้วยนะคะดรแต๋วก็ เลขบัตรประจำตัวดรแต๋วนะคะตอนที่เขารับราชการนะคะสามศูนย์ศูนย์หนึ่งหกนะคะโอ้โหมาออกตรงนี้เลยนะคะวันข้าราชการพลเรือนก็คือวันที่ที่บัตรดรแต๋วก็คือสามศูนย์ศูนย์หนึ่งหกมาออกตรงนี้นะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกอ่าออกตรงนี้นะคะก็คือว่า ก็คือว่าถ้าเรา เราฝันเรื่องอะไรอะเราก็จะเราจะต้องดูบริบทของ ตอนวันที่ออกหวยด้วยนะคะ ว่าเป็นวันอะไรนะคะ อย่างเช่นที่เราฝันๆกันนะก็คือก็จะมีแต่เรื่องของวันสมเด็จพระนเรศวรวันทำยุทธหัตถีความจริงอะเราอาจจะไม่ได้ฝันว่าเป็นสมเด็จพระนเรศวรหรอกแต่อาการไงอาการที่บอกไงเราต้องเอาอาการของการฝันออกมาให้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณช่างเอกมากนะคะที่เป็นครูให้กับดร.แต๋วนะคะคุณครูเอกนะคะขอบคุณมากค่ะคุณครูเอกให้เลขหนึ่งแปดมานะคะเดี๋ยวคราวหน้านะคะดร.แต๋วก็จะทำคลิปเลยนะคะไม่ว่าใครจะแบบดราม่าเอาอู้จะต้องเอาช่างเอกมาเป็นคนดังอ้าวยอมรับนะคะต้องเอาช่างเอกมาเป็นคนดังมาอาศัยแสงช่างเอกนะคะขอบคุณอาจารย์เอกขอบคุณครูเอกมากนะคะขอบคุณมากค่ะ